สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันที่คณิตศาสตร์ป .หก กันบ้างนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันที่การแยกตัวประกอบนะคะ แต่สำหรับการแยกตัวประกอบจำเป็นจะต้องใช้จำนวนเฉพาะเข้ามาร่วมด้วยนะคะดังนั้นอาจารย์มัทุรีจะทบทวนเรื่องของจำนวนเฉพาะกันก่อนนะคะจำนวนเฉพาะ เมื่อไหร่บ้างที่จำนวน จะเป็นจำนวนเฉพาะนะคะเราก็ต้องไปตรวจสอบที่ตัวประกอบ อ่าตัวประกอบจะต้องมีเพียงสองตัวเท่านั้นนะคะจำนวนเฉพาะจะมีตัวประกอบเพียงสองตัวเท่านั้นคือหนึ่งและตัวของมันเองนะคะตัวของมันเองเราจึงจะเรียกจำนวนนั้นว่าเป็นจำนวนเฉพาะ เรามาดูนะคะอย่างเช่นสามอ่าสาม สามมีอะไรเป็นตัวประกอบบ้างนะคะสามจะมี หนึ่งเป็นตัวประกอบนั่นหมายความว่าหนึ่งหารสามได้ลงตัว มีอะไรอีก สามนะคะสามหารสามได้ลงตัวดังนั้นจึงบอกว่าหนึ่งและสามเป็นตัวประกอบของสามนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสามมีตัวประกอบเพียงสองตัวก็คือหนึ่งและตัวของมันเองดังนั้นเราจึงจัดว่าสามเป็นจำนวนเฉพาะนะคะเป็นจำนวนเฉพาะ ถ้าขยับไปที่สี่บ้างค่ะ สี่มีตัวประกอบเป็นอะไรบ้างก็ดูว่ามีจำนวนอะไรที่หารสี่ได้ลงตัวก็จะมีหนึ่ง มีสอง แล้วก็มีสี่ จะเห็นว่าสี่มีตัวประกอบตั้งสามตัวแน่ไม่ตรงกับข้อตกลงอันที่หนึ่งแล้วนะคะ ดังนั้นสี่จึงไม่นับว่าเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นทบทวนมาถึงตรงนี้แล้วว่าจำนวนเฉพาะจะมีตัวประกอบสองตัวคือหนึ่งและตัวมันเอง ดังนั้นตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ตั้งแต่จำนวนหนึ่งถึงสิบ มีอะไรบ้างที่เป็นจำนวนเฉพาะก็จะมีสอง สาม ห้า และเจ็ด นะคะและถ้าขยับไปที่สิบเอ็ดถึงยี่สิบล่ะ มีอะไรเป็นจำนวนเฉพาะบ้างก็จะมีสิบเอ็ด สิบสาม สิบเจ็ด และสิบเก้านะคะถ้าเด็กๆไปค้นหารูปนะคะไม่ว่าจะเป็นในแหล่งสืบค้นข้อมูลต่างๆก็จะมีตัวกำหนดเอ่อตัวสรุปขึ้นมาให้เราเนาะตั้งแต่จำนวนเฉพาะหนึ่งถึงร้อยเลยนะคะซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปอาจารย์มัทุรีจะแปะเอาไว้ให้นะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะทีนี้ตอนนี้เรารู้จักจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อที่การแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบ อ่ะ สำหรับการแยกตัวประกอบเราสามารถทำได้สองวิธีด้วยกันอ่า สองวิธีด้วยกัน ในที่นี้อาจารย์มัทุลีจะเรียกว่าวิธีการคูณนะคะ กับวิธีการ หาร วิธีการคูณทำอย่างไรนะคะ สมมุติว่าอาจารย์มัทุลีต้องการหาตัวประกอบของ สิบสองอ่าต้องการหาตัวประกอบของ สิบสอง วิธีการคูณทำอย่างไร วิธีการหารทำอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆดูนะ วิธีการคูณก็คือเราจะเลือกสองจำนวนมาค่ะ ที่คูณกันแล้วได้ สิบสอง มีอะไรบ้างล่ะ มี สามคูณสี่ สองคูณหก นะคะ หนึ่งคูณสิบสอง แต่ว่า หนึ่งคูณสิบสอง เนี่ยเราไม่เลือกใช้เนาะ เพราะว่ายังไงมันก็ต้องย้อนกลับไปที่ สิบสอง อยู่ดี แนะนำให้เลือกใช้ สามคูณสี่ หรือไม่ก็ สองคูณหก นะคะอ่ะสมมติอาจารย์มัทุลีเลือก สามคูณสี่ ทำไมเราต้องรู้จักจำนวนเฉพาะ เนื่องจากว่านะคะสำหรับการคูณเราจะสังเกตว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ครูจะบอกว่าฝั่งนั้นเนี่ย เราก็หยุดการเดินทางเอาไว้เลย ส่วนฝั่งที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เราทำการ คูณต่อนะคะ อะไรบ้างที่คูณกันแล้วได้สี่ ก็จะมี สองคูณสอง ใช่ไหม แล้วก็ สี่คูณหนึ่ง แต่คู่ที่เป็น สี่คูณหนึ่ง เราไม่นับเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะยกเป็น สองคูณสอง จะเห็นว่า สอง และ สอง เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ดังนั้นเด็กๆจะเห็นแล้วว่าถ้าเป็น สิบสอง ก็จะแยกตัวประกอบนะคะ ได้เป็น สาม สอง แล้วก็ สอง นะคะ แต่ในการเขียนเราก็จะนิยมเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณจากจำนวนที่น้อยนะคะ ไปถึงจำนวนที่มาก ก็จะได้ สองคูณสอง แล้วก็คูณสาม อ่ะทีนี้เรามาดูการหารกันบ้าง ว่าจะได้เท่ากันไหมนะคะ ในการหารเราก็จะเลือกจำนวนเฉพาะ นะคะ มาหาร จำนวนเฉพาะมีอะไรบ้างนะ นิยมใช้ตอนนี้เลยนะ สอง สาม ห้า เจ็ด นะคะ ใช้บ่อยที่สุดเลย เด็กๆก็อย่าลืมนะ ท่องไว้เลยนะ สอง สาม ห้า เจ็ด ค่ะ อะไรบ้างที่หาร สิบสอง ได้ลงตัว เท่าที่ดูก็น่าจะมี สอง หรือไม่ก็ สาม นะคะ แล้วแต่เราสามารถเลือกใช้ได้ สมมติเลือก สอง ค่ะ สอง อะไรได้ สิบสอง สอง หก สิบสอง หก เป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง ยังนะคะ ถ้าการหารเราจะหารจนจำนวนสุดท้ายเป็นจำนวนเฉพาะเลย ดังนั้นแปลว่าหกยังหารต่อได้ หารด้วยอะไรดี สองก็ได้ สามก็ได้ใช่ไหมอ่ะครูเลือกสองอีกทีนึงแล้วกัน เพราะว่าหกเป็นเลขคู่เนาะ เป็นจำนวนคู่ ดังนั้นครูเลือกสองเลยนะคะ สองอะไรได้หก สอง สาม หก ขณะนี้สามเป็นจำนวนเฉพาะหรือยัง เป็นแล้วนะคะ ดังนั้นการแยกตัวประกอบนะคะ ด้วยวิธีการหาร ก็จะได้ โอ้ ก็จะได้อะไรบ้างดูนะ สอง สอง แล้วก็สาม เพราะฉะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณก็จะเป็น สอง คูณ สอง คูณ สาม อ่า เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันเลย ไม่ว่าจะเลือกใช้วิธีการคูณ หรือวิธีการหาร ก็สามารถแยกตัวประกอบได้นะคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆมาลองทำงานชิ้นนี้กันนะคะ อา อาจารย์มัทุรีเคลียร์หน้าให้ก่อน ปึ้ง ให้เด็กๆลองแยกตัวประกอบของ สี่สิบแปด อ่า จะเลือกใช้วิธีการใดก็ได้ค่ะ คูณก็ได้ หารก็ได้นะคะ อ่า ลองดูซิ ลองดูนะคะ อ่ะ สมมุติอาจารย์มัทุรีใช้วิธีการคูณ และวิธีการหารเลย เดี๋ยวจะทำให้เด็กๆดูทั้งสองวิธีเลยนะคะ ทำเสร็จกันหรือยังเอ่ย อ่ะ ลองทำนะ ถ้าเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยกมาค่ะ ครูจะทำวิธีการคูณให้ดูก่อนนะ สี่สิบแปด อันดับแรกเราเลือกก่อนว่า สองจำนวนคูณกันแล้วได้ สี่สิบแปด มีอะไรบ้าง อ่ะ ตอนนี้ที่ครูนึกออกก็มี หกคูณแปด หก แปด สี่สิบแปด ใช่ไหม มีอะไรอีก สิบสอง คูณสี่ มีอีกไหม สอง คูณ ยี่สิบสี่ เลือกคู่ไหนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นครูเอา หกคูณแปด ก็แล้วกันเนาะ อ่า น่าจะเป็นจำนวนที่เรานึกออก ระหว่าง หก กับ แปด มีอะไรเป็นจำนวนเฉพาะบ้าง จำนวนเฉพาะจะมีอะไรบ้างนะ สอง สาม ห้า เจ็ด ที่ใช้บ่อยๆนะคะ มีไหมคะ ยังไม่มีเลย แสดงว่า หก และ แปด ยังสามารถหาตัวมาคูณที่ได้สองจำนวนนี้ได้อีกใช่ไหมคะ อะไรคูณกันได้หก สอง คูณ สาม ได้หก จะเห็นว่า สอง และ สาม ทำไมแล้ว เป็นจำนวนเฉพาะ ครูวงกลมไว้เลยว่าหยุดได้แล้วนะคะ อ่า สอง กับ สาม หยุดได้แล้ว แต่ว่า แปด ยังมีอีกคือ สอง คูณ สี่ สอง กับ สี่ ใครเป็นจำนวนเฉพาะ สอง เป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้น สอง หยุดไว้ แต่ สี่ ยังหยุดไม่ได้ สี่ ไปต่อค่ะ สี่ คูณอะไร อะไรคูณกัน สี่คูณอะไร อะไรคูณกันได้สี่ สองคูณสอง แล้วเราก็จะเห็นว่า สอง และ สอง เป็นจำนวนเฉพาะ อ่ะ ฝั่งการคูณเราได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง และคูณ สาม นะ มี สอง กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัว แล้วก็ สาม หนึ่งตัว อ่ะ เราไปดูฝั่งของการหารกันบ้างค่ะ ยก สี่สิบแปด มา แล้วทำการหารนะคะ อย่าลืมว่าจำนวนที่นำมาหารจะต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะคะ แนะนำให้เด็กๆเลือก สอง สาม ห้า เจ็ด นะ ดูว่าเป็นจำนวนไหนดี ในที่นี้จะเห็นว่า สี่สิบแปด เป็นจำนวนคู่ ดังนั้นครูก็จะเลือก สอง นะคะ สอง สอง สี่ สอง สี่ แปด นะคะ อ้าว หารต่อ เพราะว่า ยี่สิบสี่ ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ และ ยี่สิบสี่ เป็นจำนวนคู่ ครูก็เลือก สอง อีกทีนึง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ แน่นอน สิบสอง เป็นจำนวนคู่อีกแล้ว ครูก็เลือก สอง ต่อค่ะ สอง หก สิบสอง หก ยังไม่ใช่จำนวนเฉพาะ ดังนั้นต้องหารต่อ หารด้วยอะไรดี ครูก็เลือก สอง อีก เพราะว่า หก เป็นจำนวนคู่ สอง สาม หก ปรากฏว่า สาม เป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ อ่า ฝั่งนี้ได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง และคูณ สาม เหมือนกันกับฝั่งการคูณไหมคะ เหมือนกันเลย ดังนั้น สี่สิบแปด แยกตัวประกอบได้เป็น สอง คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง และคูณ สาม นะคะ อ่า สองวิธีในการแยกตัวประกอบ เราจะเลือกวิธีใดก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดวิธีไหนมากกว่ากันนั่นเองนะคะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกคนนะคะ ในการหา อ่า ในการหาคำตอบในการแยกตัวประกอบนะคะ ฝึกฝนแล้วก็ลองลงมือทำบ่อยๆนะคะ เราก็จะสามารถทำได้ด้วยตัวเอง แล้วเราก็จะภูมิใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย